ครับผมมาแล้วครับผมสวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับมาหาปรมาจารย์อีกเช่นเคยครับทั้งสองท่านแอบไปต่อนกมานะครับผมนะไม่รู้ว่ายังไงบ้างนะครับเนี่ยพ่อบันสวัสดีครับพ่อบันนะครับ อาจารย์ใหญ่ครับสวัสดีครับเอาพ่อบันสวัสดีอีกรอบหนึ่งพ่อ
ครับ
ไปไงหมานไหมพ่อ
บ่หมานใส่ถิ่มไว้ไปว่านเขา
อ๋อไปหว่านข้าว
ว่านเขาแล้วแล้วก็เลยเอามา
เลยไม่ได้สักตัว
บ่
โอ้เนี่ยครับเห็นแต่พะเนียดเนาะโอ้อันนี้นกของใครนกพ่อขอดใช่ไหมนี่
แมน
<laughs> นะนึกว่าจะอาบน้ำให้นกแล้วครับผมมีผ้าเช็ดตัวอย่างดีเลยตอนนี้ <laughs> นะ
ตื่นมันเถอะ นกไหม
เออนะครับอันนี้ใบอะไรพ่อบันนี่ใบ
ใบไส้
ฮะ
ใบไส้
ต้นไทรแล้วนี่
แมน
โอ้ครับผม
ไส้ต้นไส้
ใช้ได้นานไหมพ่อทนไหม
ไส้กิ่งอ่อนน่ะนะ
ถือว่าทนไหมพ่อได้กี่วัน
หน่วยได้สองสามเที่ยอยู่สองสามมืออยู่
โอ้ถ้าไม่ตากแดดใช่ไหมครับ
จนบ่ตากแดดเอาไว้ห่ม
อ่าครับ
เขียวจังซี่นะ
อ๋อใบไทรนะครับอืมนะครับนกใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมเนาะอ่าไม่ได้เจอกันนานแล้วนะครับอาจารย์ใหญ่ผม
พากันไป พากันไปเฮ็ดหน้ามื้อนี้บ่ได้ขาไก่แล้ว
ดูครับผมเดี๋ยวไป
ลาบนกแล้ว
ไปถามเลยนะว่ายังไงบ้างหมานหรือเปล่าช่วงนี้เออ
หานกแล้ว
เอาทำไมมีขนด้วยล่ะพ่อขอดนี่ฮะขนนกอะไรติดเลยนี่
เห็นนกแล้ว
ฮะ
เห็นนก
นกอะไรเลยนี่
นกเขาแล้ว
ฮะ
ลาบลาบสามโตกินบ่หมด
อะไรนี่ขนนกอะไรนี่พ่อ
คนนกเขา
ขนนกเขาเอ้าทำไมลาบ
ลาบกินสู่หมู่เพิ่นกินสามโต
โอ้นกเขาอะไรล่ะทีนี้
เขาใหญ่
เหลือ
เขาใหญ่หมดทั้งสาม
เอาแสดงว่าหมานอยู่นี่ใช่ไหมนี่
ก็ประมาณตัวมันได้ขากินหมดแล้วมันบ่ได้มาเลี้ยง
โอ้
หากินจะมันยังไงติ
โอ้โอ้โหนกพ่อขอดได้กี่ตัวพ่อนกพ่อขอดฮะ
ได้สอง
โอ้
นกไม้เนาะ
ครับได้สองตัวนะครับดูขนนกนะครับอ่ามันขนนกเขาหรืออย่างนี้ไม่ใช่ขนนกกระปูดแล้วพ่อ
นกเขา
<laughs> เอาเดี๋ยวไงไปถามอาจารย์ใหญ่ลองดูนะครับผม
ถามดู
นะพ่อขอดไปดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงเห็นมาได้กี่ตัวนะนกใหม่
นะ นกไม้ไหนสอง
โอ้เอามาจากไหนนกใหม่
ว้ายหามาเนาะ
เออ
พระเอกสยางเนาะ
เอ้ยมีค่าตัวไหม
ไอ้กลัวอยู่มั้ง
ค่าตัวค่าตัว
ฮะ
มีค่าตัวไหมนี่
โอ้ยมีเนาะ
โอ้ยโอ้ยนึกว่าจะไม่มี
ซื้อมาเนาะ
ฮะ
นกซื้อมาข้างเนาะ
ไม่ไม่ว่าจะมีค่าตัวต่อให้ผมไหม
อืมอืมบ่
โอ้ตัวนี้ไม่ตัวนี้ไม่ให้แล้ว
บ่ปล่อยเลยบ่บ่นั่นปล่อยบ่
โอ
คือว่าน้กมันหายากแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้นกหายากแล้ว
หา หาบ่มีนะนกนกตัวเจ้าของมากันบ่มี
อืม
มีแต่บ่ได้จะขาบืดไปเอาน้ำบกวก
โอ้นกนกเยอะแยะมากมาย
นกนกบกวกสองตัวมันได้ขายไปทุกตัวแล้ว
อ่า ฮะ
นกบกวกสองตัวมันได้ขายไปทุกตัวแล้ว
จะแบ่งเหรอ
อ่าบัก
แกจะขายให้เหรอสองตัวนั่นน่ะ
ฮะ
นกต่อน่ะใช่ไหม
อืม
เอ้าทำไมจะเลิกเล่นหรือยังไงนะอ้วก
นะบ่เล่นมันก็ขายได้บักวก
อื
มันบ่เล่นมันก็ขาย
ม ครับ
มันเล่นมันก็ขายบักวกกันนะ
อืม
เอาว่านกตุ้มนี่มัน สู้นี่อยากปิดไว้ซะก่อนมันจะเล่นซะก่อนมันไปพากันไปหายากมา
โอ
เหมือ้นน้ำมันค่ารถบ่หน่อยๆเนาะไปหาเนาะ
ครับ
ไปเยาวจักบ้านเนาะ
อืม
ค่อยได้มาเนาะ
ครับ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 
เสียงใหญ่
เสียงใหญ่
เสียงใหญ่เนาะน้อง้
โอ
มื้อนี้ก็ทื่นสองแล้วมื้อนี้
เออโอ้โห
ลาบเสือนั่นแล้ว
ใช่เหรอทำไมสายตาเป็นลอกแรกสองตัว <laughs> สองตัวอยู่แต่ว่าสายตาลอกแรกนั่นนี่
<laughs> ของ ของวัตบาลก็ได้ตัวหนึ่ง
เออ
ลาบเฮาวะ
โอ้ใจใจเด็ดใจใหญ่มาก
บ่ต้องบ่ เออบ่ต้องกลัวเลยว่าซั่นดอก
อ่า
ไปบ้านเขาบ่ได้บ่ได้บ่ได้ขาไกลเลย
อ่า
เออบ่ได้ขาไกลแล้วเอานกไปใส่ก็
โอ้
ได้ละ
ไปช่วยพ่อบันเหรอหรือว่ายังไงพ่อ
ฮะ
ไปช่วยกัน
โอ้ไปช่วยกันเนี่ยสามสามทีมเอ้ยสามคนนี่ใช่ไหม
วานหน้าตะบัน เออ
โอ้โห
โอ้ยกินหาคนพุ่น
ห้าคน
เออ
อ่า
นก ลาบนกสามตัว้เนาะ
โอ ครับ
เครื่องหม้อพุ่นอ่ะ
ผมไปที่บ้านแล้วเมื่อกี้นี่
เออ
ไปที่บ้านพ่อขอดแล้ว
ไปยังไงบัดนี้
เห็นว่าได้รถใหม่แล้วพ่อ ยายบอกว่ายายซ่อนกุญแจไว้ก็ยังโมโหเลยว่า นั่นเลยใช่ไหมร้องไห้เลยว่าเหมือนเด็กเลยใช่ไหมพ่อ <laughs> เออ
เราว่าเราว่าอยากให้ขี่ไปเพราะมันยัน
เออยายบ่นอยู่ว่าโอ้ยเหมือนเด็กได้รถใหม่เลยนะครับออกเลาะทุกวันเลยนะพ่อบันออกเลาะทุกวันเลยนะพ่อนะ เอออู้ได้รถใหม่นะครับ
บ่มีกับ บ่มีก็ขี่จักรยานเก่าแล้ว
ฮะ
บ่มีคนมักไปก็ขี่จักรยานเก่าแล้ว
เอ้าเห็นยายเอาขายแล้วนะเมื่อกี้นี่
ไหน
เอาขึ้นรถเขาขายเศษเหล็กแล้วยายขายแล้ว
อันเหล็กอันซุ่มกองอยู่หั่นล่ะ เหล็กอันซุ่ม
<laughs> ไม่จักรยานเนี่ย
เผาตุ่ม
ยายขายแล้ว
เผาตุ่มเผาหยังหั่นล่ะโอ้ยเราบ่ขายดอกหาตัวอะไร
โอ้โห เสียงใหญ่ถามก่อนว่าเป็นนกต่อหรือเป็นนกใหม่ตัวนี้
โอ้ยก็นกตัวเรามันยังไปถามเลี้ยงว่าสี่ตัวห้าตัวตัวเนาะนก
โอ้
นกนี่เขาบอกว่าได้เป็นร้อยกว่าตัวแล้ว
ร้อยกว่า
เออ บ่ต้องบ่ต้องถามดอกเลี้ยงว่าตัวหนึ่งสองตัวก็บอก
รวม เนี่ย สายตาไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ล็อกแรกนั่นนี่
อันใด
สายตาล็อกแรกนั่นนี่
เอา มันห้อนมันห้อนมันเมีย
<laughs>
มันแม่แต่ว่ากันไม่กินกาแฟเนี่ย
เอากาแฟอีกแล้ว
กินแล้วเนาะบ่กินมันอยู่ได้ติ
โอ้โห ตอนนี้ไม่มีนกมาแบ่งเลย
อันใด
ไม่มีนกแบ่งผมเลย
มีแล้วก็บ่นกไม้
เตรียมเงินมา
นกไม้
แสนสองตอนนี้ไม่รู้ว่าจะใช้ยังไง
นกไม้แล้ว
แสดงว่าไม่มีคนที่จะแบ่งให้ก็ไม่ได้ใช้แล้วเงินนะวันนี้นะ
มีบ่มีแล้ว มีนกไม้แล้วนกมาแต่ก่อนนั้นแล้วไปซื้อมาโตนึงมาซื้อมาตั้งแต่
เออ
อันน้ำ หมอง คู่ไปแล้ว มันตะจันตัวหนึ่ง
โอ้เห็นยายว่าพ่อขอดออกมาอีกเพียบเลยว่าอย่างนั้น
อืม
ใช่ไหมเอามากี่ตัว
อืม เอามาตัวเดียว
มาตัวเดียว
เรียกก็ได้ตัวเดียว
อ๋อ
นกกอนั่นเหรอ
อ๋อแสดงว่าตัวนี้คนละค่ายใช่ไหมนี่คนละค่าย
เอ้ยตัวใด
นี่ตัวเนี้ยคนละค่าย
มา มาแบบตัวนี้ยัง
ไม่เอามาจากที่ไหนนี่มาจากนกภูไห้ม
โอ ยมาจากไกลอยู่
ไกลอ่าไกลขนาดไหน
นกตัวนี้เอามาจากไกลเติบอยู่
เฉลยหน่อยมาจากไหน
ฟากน้องบัว เลยน้องบัวไปคน
โอ้
บ้านยังก็หรอคือ
ของแต้ม
อืมของแป้มพุ่นนะ
บ้านข้องแปม
ของแป้มพุ่นแล้ว
อ่า โอ้ไปไปกับพ่อบันไหมครับหรือว่ายังไง
ไปจนว่า
ไปน้ำกันนะ
เอารถอะไรไปนี่
ไปจนหลงทางหมดแล้ว
มอไซค์
โอ้โหขี่มอไซค์ไปเลย
ไปจนหลงทางหมดแล้วล่ะ
โอ้ฮะ
ไปจนหลงทางหมดแล้ววะ
หลงทาง
เออ
เออนกหลงไหมนก นกไม่หลงเนาะ <laughs> นึกว่านกก็หลงด้วย
เอ้ย
โอ
ไปจนว่าไป
้
จนว่าคำไม่ค่อยได้มาแม่ เบิ่ง
แง้ม
บ้านนั่นเบิ่งบ้าน
แง้มราคาหน่อยแง้มราคาหน่อยเท่าไหร่เอามาเท่าไหร่
เฮ้ย
แง้มราคาเฉยๆว่าเอามาทุนมา
นกก็มาสองพัน
โอ้
นกตัวนี้
สองพันกีบ
สองพันซื้อๆแน่นอนนี่นกตัวนี้ มันก็ต้องตกสองพันเอ็ด ค่าน้ำมันลอยหนึ่งมันนั่น
อ๋อ ก็เลยจะลดให้อยู่ที่สิบห้าแดง
<laughs> ไม่ได้บ่ได้บ่ปล่อยบ่บ่ปล่อยบ่ปล่อย
<laughs> โอ
เดี๋ยวเล่นแล้วก่อ้น เอามาหัวแต่ออกไปนี่เมื่อนี้ได้สอง
อ่า โอ้ ขอดูตัวได้ไหมนี่ดูตัวได้ไหมนี่มันดิ้นเหรอ
บ่อยากให้เบิ่งบันไดแล้ว
กลัวเสร็จผมอีก กลัวเสร็จผมอีก
เออย่านนี่วะ
โอ้ยเงินเอาไปเข้าธนาคารเหมือนเดิมกดมา
อืมย่าน
หมื่นสองตอนนี้นะ
ย่านคนมาก
ในกระเป๋านี่
ก้อนคนนี่วะ
ฮะ
ย่านคนมากก้อนคนนี่วะ
แน่มันเป็นแผนนะครับสายตาลอกแรกแล้วได้นี่ขนก็ขนแดงๆนะมันนกเขาเลย
อืม <laughs> ว่าบ่อยาก บ่อยากอันนี้แล้วบ่อยากขายบ่อยากนี่แล้วนก
ขนแดงๆนี่พ่อพ่อขอด ฮะมันใช่นกเขาใหญ่เลยขนแดงๆ
เบิ่ง เบิ่งได้เบิ่งได้
ไม่ขนที่ติดพะเนียดนะมันทำไมแดงๆมันไม่น่าจะใช่ขนนกเขาใหญ่นะ
อืม ไอ้ นกเขาใหญ่เนาะ
เนอะ
นกเขาใหญ่เนาะมันใส่ไว้โดนนี่มันติดนี่คือมันเลิก
โอ้ขนมันร่วงลงมา
เข้าใจบ่ เออ
นะครับเนาะ
ใส่ไว้โดนก็บ้านเขานั่น
แสดงว่าพ่อบันได้หนึ่งตัว
เออ
พ่อขวัญได้สอง
สองเป็นสามลาบเบิด
โอ้
เอาไว้ไว้โดนนี่ว่านเขาแล้วค่อยไปเอานกมาลาบตัวตัวที่สองแต่ว่าขนมันติดนะ
ไม่เหลือไว้สักตัวเลย
ตัวตัวตัวหนึ่งใส่เข้าเดียวก็ได้ แล้วใส่ไปอีกแล้วเลยตัวสองอีก
อืมครับครับเอาเดี๋ยวไปดู นะครับได้สองตัวนะพ่อบันแต่ว่าขนแดงๆเนาะ <laughs> เออ
ขนแดงตัวเอาไว้โดนเนาะมันนี่เนาะ
โอ้ขนขนติดเลือดเนาะ
มันติดมันดิ้นเนาะนก
โอ้ครับครับครับ เอาเดี๋ยวมาดูนะครับดิ้นไหมนี่ดิ้นไหมนี่ ฮะ
หมอมันหมอมันนกอ่อนหมอมันนกขี้ตัวหมอมันนกกันนี่เนาะ
ไม่ใช่นกตายเนาะ มันก็ต้องดิ้นธรรมดาเออเอาโอเคครับมาดูโอ้ เสียงใหญ่แล้วพ่อ
อย่างใหญ่
อ่า โอ้นะครับผ้าคลุมนึกว่าผ้าเช็ดตัว โอ้นี่นี่นะครับ
แย่เสียเหลือเกินเลย
อ่า ครับสวยอยู่ครับสวยอยู่แข้ง
สามพันยังบ่กล้าขายได้นกตัวนี้
ฮะ
สามพันยังบ่กล้าขายได้เจ้านี่
สามพัน
เออยังบ่กล้าขายเลย
ยังไม่กล้าขายเพราะไม่มีใครซื้อ
เออ เออบ่มีผู้ซื้อบ่มันมีผู้ซื้อก็บ่ต้นก็บ่ทันขาย เออ
โอ้อาจารย์ใหญ่ผมเลยครับ
เออนกตัวนี้
เออสามพันไม่มีไม่ขายเพราะไม่มีใครซื้อนะครับ
แต่ว่ามันถือใจนะ
โอ้ถูกใจแล้ว
เออ
ถูกใจพ่อขอดแล้ว
เออ
ถ้าเป็นสาวนี่ขอแต่งซ้อนเลยใช่ไหม
กับตัวอยู่ นั่นน่ะ
ฮะดูนกก่อนครับพี่น้องครับ
ตัวคู่กันตัวเอาซื้อมาน้ำบวกตัวหนึ่ง
อืม เอาเอามาได้กี่วันแล้วนี่พ่อ
หัวเอามาเขาจะได้สองสามหมื่นนี่
อืม
สามหมื่นนี่วะ
ครับผมครับผม ครับก็ให้มันนกมัน คุ้นผมก่อนนะครับก็จะเอากล้องเข้ามาใกล้ๆ นะครับ
เสียงใหญ่แล้วนกตัวนี้ เสียงใหญ่หมานพร้อมมาแล้ว
อ่า โอ้เสียงใหญ่หมานเลย
เออนก
เพราะว่าวันนี้ได้สอง
ได้สองแล้วมื้อนี้
ก็เลยว่าหมาน
อืม
<laughs> ถ้าไม่ได้สองแล้ววันนี้
อาจจะพักย่างนี่ก็จะพักมืออื่นมือฮื้อก็จะมันออกอีก
อืม ช่วงนี้หว่านข้าวกันเยอะแล้วเนาะพ่อเนาะ หว่านข้าวนานานี่เต็มเลยตอนนี้
ว่านเขาได้นกแล้วเดี๋ยวนี้
เอ อ
ได้ไฟก็ได้
ครับ เออเนาะหมอแล้วเนาะพ่อบันเนาะ ครับ มาหาอาจารย์ใหญ่วันนี้เอ้ยมองหน้าก็รู้ใจ
โอ
ใช่ไหม้
ยมองหน้าก็รู้ใจหรอก
เออ นะครับผมอ้าวก็ถือว่า
หาตัว
มาดูนึกว่าจะได้เห็นนกเฉลยไม่เห็นเลยวันนี้ข้ากินหมดแล้ว
ไป ไป
เป็นอาหารไปหมดแล้วเนาะ
ขายขายขายเบิดแล้วนก
ครับ ครับก็ถือว่าไม่ได้เสียตังค์ซื้อกับข้าวแล้วพ่อเนาะมันก็เป็นอาอาหารของนี่แหละครับผม
นั่นบ่ โอ้
จัก
พ่อสมัยก่อนนี่ต่อนก เพื่ออะไรพ่อถามนิดนึงสมัยเก่าแก่คนเฒ่าคนแก่โบราณเลยนี่เขาต่อนก
มันไปยัง
เขาต่อนกนี่มาเลี้ยงหรือว่ามาทำกับข้าวเป็นหลักแต่ก่อนนี่
ก็แล้วแต่จังหวะ
อ
แต่แต่โตืเฮ็ดดีบ่เฮ็ดดีนะ
ม
อืม
เออ
ก็โตดีก็เจ็บไว้
โอ
โต้บ่ดีก็
ลาบคือ
ก็กินแล้ว
เหมือนเหมือนวันนี้
แม่น
แต่ว่ามื้อนี้ดีบ่ดีก็บ่รู้แล้วแต่ว่าเพิ่นว่าเสียงใหญ่อยู่เด้ตัวหนึง
ไม่มี
ตัวใดก่อนเสียงใหญ่อยู่
โอ
แต่ว่าเฮาก็จัดการเลยว่าซั่นเนาะ
้ ครับโอ้
ใส่ถุงไว้
ครับ
ได้มาก็ใส่ถุงไว้ก็ ยามนี้ก็ได้มาเติมอีกเอาเอาสาม
ครับ คือสรุปว่าสมัยก่อนคือ หลักๆก็คือกับข้าวแล้วเนาะพ่อบันเนาะหลักๆเนาะ
อืม อืมอืม
ถ้าพูดว่าถ้าดีค่อยเก็บ
แม่น
แสดงว่า ถือว่าได้นกไม่ดีมาก็คือไม่ได้เลี้ยงไว้เลย ทำกับข้าวอย่างเดียว
แม่น
ต้องดีจริงๆถึงจะได้อยู่ในกรง เนาะครับโอ้โหเนาะพ่อขอดอย่างนั้น้เนาะ
โอ อืมนก
อ่าเนี่ยอย่างเช่นวันนี้ก็คือดีไม่ดีไม่รู้แหละใช่ไหมก็เป็นกับข้าวอาหารกลางวันไปแล้ว
ได้ครับ มัน
นะ นั่นแหละ
เฮาบ่ต้องมากมายบ่ต้องบ่ต้องมากมายดอกบ่ต้องไปเอาไก่เอากาดอก
ครับ อื
เฮาไปต่อเอานกลาบ
มครับครับไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อ
เออก็จบนะ
ครับนั่นแหละเป็นการประหยัดไป
ซื้อก็ซื้อแต่ซื้อก็ซื้อแต่เหล้าเราทั้งหมดแต่ดอก เออกินนะ
<laughs> เอาละพี่น้องครับ
ตอนนั้นเรา
ก็ประมาณนี้นะครับผมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านกในพะเนียดนี้ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า
อืม เอาบ่ได้
ไม่ได้เลย
บ่
โอ้ครับครับ
บ่ได้
ผิดหวังแล้วผมมาไกลแล้วไม่ได้อะไรเลย
อืมบ่ได้
อ่าครับผมเอาละพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยนะครับฝาก
ต้อง ต้องเอาไว้เอาไว้ต้องเอาไว้สักคนนก
กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิป
อืมเอาไว้เล่นสักคนนกมันหนึ่ง
นะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระ
มันถ้าขายปั๊บนี่มันก็ดิ้นร่นผด
อ่า
พอดิ้นร่นควมหา
โอ้ไม่มีนกเล่น
หา หาบ่ถือใจนี่ก็บ่บ่เอานะ
ครับ อืม
ไปอีกมื้อรุ่นไปหาอีก
ครับครับครับ ครับเอาไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวกับลูกเมียก็บอก บ่ให้ไปใกล้เขาตัวแล้ว
ครับไปก่อนครับพ่อขวัญครับผมสวัสดีครับพ่อขวัญสวัสดีครับ
อืมอืมสวัสดีครับคร
พ่อบันแล้วก็คุณพ่อครับผมัสวัสดีครับพ่อบันครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับ
บ